มาถึงสไลด์หน้านี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า สังคมเนี่ยที่เราเรียนกันมาเนี่ยครับมันคืออะไร นะครับ ทีนี้เนี่ยครูก็จะมี การนำเสนอนะครับว่านักวิชาการนะครับแต่ละคนเนี่ยเขาได้มีการ ให้คำนิยามเกี่ยวกับคำว่าสังคมไว้อย่างไรบ้างนะครับเอามาดูที่คนแรกนะครับก็คืออเล็กซ์ทิโอนะครับอเล็กซิโอบอกว่านะครับสังคมเนี่ยมันคือการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน นะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในอาณาเขตเดียวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ keyword ของอเล็กซ์ทิโอเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง มันก็คือการที่ทำไมนะครับคนมารวมตัวนะครับมารวมตัวกัน มีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็อาศัยอยู่ใน อาณาเขตเดียวกันเป็นกลุ่มใหญ่ นะนี่คือ keyword ของอเล็กซ์ทิโอที่เขาให้ไว้นะครับ มาดูอีกคนนึงนะครับก็คือ ฮาราลาลัมบอสนะครับกับฮอบอนนะครับผม นี่เขาให้ความหมายนะครับหรือนิยามของสังคมไว้ว่าการรวมตัวกันของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป นะครับมีการอยู่ในอาณาเขตหรือดินแดนเดียวกันนะครับโดยมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกัน มีวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมร่วมกัน เราจะเห็นว่าของฮาราลัมบอสนะครับกับฮอบอนเนี่ยมันมีการกำหนดจำนวนคนด้วยนะครับว่ามันเป็นการรวมตัวกันนะครับของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปเห็นจำนวนนะฮะในนี้นะครับ แต่ว่าจะคล้ายกับอเล็กซิโออยู่ตรงว่านะครับมันมีการอยู่ในอาณาเขตหรือดินแดนเดียวกันนั่นเองนะครับมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกันมีวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมร่วมกัน นะครับจุดสังเกตก็คือ ว่าของฮอบอนเนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคือเขามีการระบุจำนวนคนด้วย นะครับ มาดูคนต่อไปนะครับเป็นคนไทยบ้างนะครับ อาจารย์ณรงค์นะครับเสงประชานะครับก็ได้ให้ความหมายหรือคำนิยามของสังคมไว้ว่าเป็นกลุ่มคนนะครับที่มีวัฒนธรรมหรือแบบแผนในการดำเนินชีวิตร่วมกันนะครับเป็นแบบแผนที่สังคมนั้นได้ประมวลไว้เป็นแบบอย่างแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ของกลุ่มสังคมนั่นเอง จะเห็นว่าของอาจารย์ณรงค์นะครับเขาก็จะมีการให้ keyword สำคัญก็คือคำว่าอะไรนะครับมีวัฒนธรรม มีแบบแผนใช่ไหมครับในการดำเนินชีวิตเนี่ยร่วมกัน ซึ่งแบบแผนเนี่ย มันมีการประมวลไว้แล้ว ประมวลไว้เป็นแบบอย่างด้วย นะครับของกลุ่มคนในสังคม นะครับทีนี้หนูลองคิดดูนะครับว่าจากความหมายนะครับทั้ง3ความหมายเนี่ยเราจะสรุปเป็นความหมายของสังคมในนิยามของตัวเราเองได้อย่างไรบ้าง นะครับ เราลองดูจาก keyword ที่ ทั้ง3คนเนี่ยให้ไว้แล้วเราลองเขียนของตัวเองดูนะครับว่าสังคมในความหมายของนักเรียนเนี่ยคืออะไร